ครับผมนายบุญมีขัดกันทะครับอยู่บ้านเลขที่184หมู่ที่9ตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา การศึกษาจบปริญญาตรีครับสมรสแล้วก็มีบุตร2คนนางผ่องพันธ์ขัดกันทะ แล้วก็บุตรสาวคนโตก็คือนางสาวบุษราพรแล้วก็คนสุดท้องก็คือ นางสาวลุงทิวาขัดกันทะครับปัจจุบันทั้งสองมีทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งครับคนเล็กก็มีครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วก็มีหลานอีก2คนครับที่อยู่ การที่เรา อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีประมาณ6คนมีลูกเขยอีก สิ่งเหล่านี้เราต้องลองต้องพูดให้ลูกและหลานได้เข้าใจและการอบรม และการดำเนินชีวิต คืออย่างน้อยพ่อแม่นะครับต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ถ้าเราสอนลูกอยากให้ลูกเป็นคนดีพ่อแม่จะต้องเป็นคนที่ลูกไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็สามารถดูตัวของพ่อแม่เป็นตัวอย่างได้ในการที่จะประกอบอาชีพในการทำมาหากินในการอยู่กับสังคมยังไงที่จะให้ลูกเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมครับ ครับสำหรับความพอประมาณในครอบครัวนะ เราจะปลูกผักกินเองพวกเช่นพวก ผักอะไรต่างๆในการที่เราจะใช้บริโภคทุกวัน ผักทองก็มีนะฮะผมก็ทำอยู่ผักทองแล้วก็หาผักทองเหลือที่เราจะกินแล้วก็เอาไปขายนะครับเรื่องของครอบครัวทุกอย่างเราจะปลูกกินเองนะฮะ ที่ในบ้านก็ในสวนของผมก็เดี๋ยวนี้ก็มีการเลี้ยงผึ้งอยู่นะครับผึ้งเนี่ย ผึ้งนี่เราก็สามารถในการที่จะเอาน้ำหวานสามารถในการที่จะไปจำหน่ายได้นะครับ สำหรับไอ้พวกผักต่างๆเป็นผักกาดช่วงนี้มีปัญหานะเนื่องจากว่าฝนมันลงแล้วก็ รากมันจะเน่านะฮะเพราะนั้นอีกช่วงต่อไปคงจะดีขึ้นนะในการที่เราจะปลูกผักกินเองครับผม ครับสำหรับหลักการการประกอบอาชีพในครอบครัวของผม เราจะทำ พอที่เราจะทำได้นะฮะเราจะไม่ไปจ้างคนอื่นเราไม่จะทำเป็น 50-60 ไร่นะฮะลงทุนกันเยอะแต่พอผลผลิตออกมาได้ไม่เท่าที่ควรนี่ก็มันไม่คุ้มกับแรงงานแต่เราครอบครัวของผมเราทำให้พอประมาณนะฮะที่เราจะแบกไหวนะฮะทำเกินกว่านั้นก็รู้สึกว่าการลงทุนก็เยอะก็การใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีหลายคนต้องใช้สารเคมีมาช่วย อีกไม่นานเราจะดูว่าดินจะเสียดินจะเสื่อมหน้าดินจะแห้ง นะครับพอฝนตกลงมาแทนที่จะอุ้มน้ำไว้ก็ปรากฏว่าน้ำไม่เข้าถึงแล้วก็ทำให้มีปัญหาดินก็หน้าแข็งก็ตลอดเวลาและสำหรับสวนข้าวโพดของผมก็ใช้ส่วนมากจะใช้ขี้วัวไปหว่านฮะฤดูแล้งเราใช้ขี้วัวไปหว่านทั่วบริเวณสวนนะครับทำให้ดินดีขึ้นแล้วการลงทุนเราก็น้อยปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับประหยัดไปเยอะครับผม ครับสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกันในครอบครัวนะครับคือเราจะไม่ประมาทนะครับทุกวันนี้ถ้าบริษัทจะปิดผมก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่า เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพราะเรา ทำทุกอย่างไว้จะเป็นการปลูกทำอะไรทุกอย่างไปในครอบครัวของเรา เพราะว่าพืชผักธัญญาหารเราก็ปลูกกินเองนะฮะเราไม่ต้องซื้อ เพราะฉะนั้นใครจะปิดโรงงานใครจะปิดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้หลักการเกี่ยวกับแนวของพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงผมว่าเราอยู่ได้อยู่ในสังคมไหนก็ได้นะครับไม่ต้องไปลำบาก เราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับต้องเรียนรู้ นั้นสิ่งที่ผมสอนลูกสอนหลานทุกวันนี้อย่าไปเรียนแบบแต่ขอให้เรียนรู้เหมือนหลานสองคนที่ผมพามาไล่มาสวนเพื่อจะให้เขาได้เรียนรู้ว่านี่ ที่ดินของปู่ย่าตายายที่ไว้และขี้วัวไปทำแล้วก็มาทำปุ๋ยให้เขาได้เรียนรู้ตั้งแต่เล็กๆและพอโตขึ้นมาเขาจะอยู่ในสังคมได้อย่าง ไม่มีประสิทธิภาพครับ ครับสำหรับการเก็บเงินและการออมนะครับ ทุกเดือนจะมีการออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับของบ้านปินของหมู่ที่9เราแล้วก็บัญชีเราจะเปิดให้ทุกคนสำหรับตัวผมจะออมเดือนละประมาณ700 บาทแล้วก็ หลานก็จะออมลูกก็จะออมภรรยาก็จะออมหมายความว่าเราเงินที่เราได้มาเราจะแบ่งปันในการที่สอนให้เขาได้เรียนรู้ในการอดในการออมนะครับพอโตขึ้นมาลูกหลานก็จะได้เรียนรู้ว่าการออมนั้นมีประโยชน์ยังไงนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา น่าจะคิดถึงว่าการออมไม่ใช่ได้มาแล้วก็จ่ายทั้งหมดได้มาก็จ่ายเห็นอะไรก็จะซื้อผมว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มีวันในการที่จะเป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองได้เพราะนั้นเราต้องอดที่จะออมแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเองครับผมครับสำหรับการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวของผมนะครับ คือก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปเราจะนั่งคุยกันเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะเราจะคุยกันเราก็จะใช้เหตุใช้ผลมานั่งคุยกันว่าดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรด้านเศรษฐกิจเช่นการ ปลูกลำไยที่ผมทำอยู่เราจะใช้ส่วนมากเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพยายามที่จะไม่ใช้สารเคมีครับในส่วนของผมถ้าไปดูแล้วจะไม่มีในการพ่นยาฆ่าหญ้าหรือฆ่าแมลงจะไม่มี สำหรับยาที่พวกไล่แมลงเราจะใช้สะเดาหรือตะไคร้หอมมาหมัก แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาแล้วก็ สำหรับปุ๋ยนะฮะปุ๋ยทางใบเราจะใช้เกี่ยวกับ มะละกอที่ใช้กากน้ำตาลเรามาหมัก นะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ แล้วได้ผลนะฮะเราประหยัดไปเยอะนะฮะแทนที่เราจะใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลาย สิบกระสอบแต่ปีนี้ผม ใช้ประมาณ2กระสอบ นะครับผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักไปอยู่นะครับคือมันจะได้ผลนะฮะดินก็ร่วนซุยในบริเวณสวนของผมถ้ามาดูนะฮะมีแต่จิ้งหรีดนะครับเพราะผมไม่ใช้สารเคมีผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเราจิ้งหรีดมันก็มาอยู่แล้วก็หากินตามนี้ฮะ แล้วก็ปีหนึ่งแล้วก็ เราก็ได้เงินเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ในสวนของผมนะครับครับสำหรับการรักษาหรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มันเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนควรจะช่วยกันในการที่จะดูแลรักษา เพราะว่าสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่เราเห็นอยู่ เช่นปู่ย่าตายายของเราสมัยก่อนเราใช้ขี้วัวขี้ควายไม่มีการจุดไฟหรือเผาป่าอะไรต่างๆมลภาวะเป็นพิษก็ไม่มีสมัยเรานี้ดินก็เสื่อม เพราะนั้นจำเป็นในการที่เราจะคืนธรรมชาติสู่แผ่นดิน ในการที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ที่จะ ดูแลสภาพพื้นดินให้ดีเหมือนสมัยก่อน เพราะนั้นถ้าทุกคนมีจิตสำนึก เช่นการตัดไม้ทำลายป่าก็ดี ทรัพยากรธรรมชาติเรามีเราจะช่วยกันใช้ให้หมด ตัดให้หมด แต่ไม่เหลือไว้ให้กับลูกหลาน ในอนาคตจะเป็นยังไง ในสิ่งเหล่านี้แม้แต่นกในสวนของผมนะฮะอย่างต้นพริกที่ท่านเห็นอยู่นะครับ นกจะไปกินพริกพริกแล้วมันจะไปขี้ใต้ต้นมะขามเราจะมีพริกโดยการที่เราไม่ต้องปลูกนะครับแต่สิ่งถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม จะเป็นน้ำจะเป็นเรื่องของเศษอาหารที่ในบ้านในครอบครัวของผมเศษอาหาร เรามีการเลี้ยงมดแดงด้วยนะครับ เอาเศษอาหารสิ่งที่มีก้างปลาก็ดีกระดูกไก่ก็ดี เราไปให้กับมดแดงอีกหน่อยมดแดงมันจะไข่ดีนะครับ แล้วก็เศษอาหารต่างๆ เราไปทำเป็นปุ๋ยอีก แทนที่ เมื่อก่อนในครอบครัวของผมใช้ เกี่ยวกับขยะ อาทิตย์ละ3 ถุง พอเราจัดซื้อถังขยะมาซื้อบ่อซีเมนต์มา เราก็เอาเศษอาหารเอามาผสมผสานกับขี้วัวทำเป็นปุ๋ยหมักเอาปุ๋ยมาไปใส่ กับต้นไม้มันก็งอกงามดีครับ ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษา แล้วก็อบต.ก็จะประหยัดเรื่องค่าน้ำมันไปอีกเยอะ ถ้าทุกคนช่วยกันเรื่องสิ่งเหล่านี้ผมก็พยายามจะคัดเอาตัวอย่างในการที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันดูแล และสร้างจิตอาจจะมีสร้างจิตสำนึกให้กับคนอื่นช่วยกันพูดช่วยกันคุยนะครับ เพื่อจะให้รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับสำหรับการเลี้ยงวัวในครอบครัวของผมนี่คือเราจะปล่อยไปกินหญ้าตามที่ไร่ แล้วบางทีผมก็ต้องไปตัดหญ้าตามข้างถนนมาให้วัวกินบ้างนะครับก็มีเศษอาหารพืชต่างๆ เช่นผมปลูกฟักทองเหมือนกันผมไอ้ลูกที่มันเล็กแทนที่เราจะขายราคาถูกแล้วก็นะครับไปตัดหญ้าตัดอะไรให้วัวกินบ้างนะฮะ แต่ตอนประมาณ9 โมงนี้เราจะปล่อยวัวให้ไปกิน หญ้าตามในสวนที่สวนลำไยอยู่หรือปล่อยไปตามสถานที่สาธารณะต่างๆ ที่ให้มีหญ้าอยู่นะครับ ให้วัวกิน แล้ววัวที่ไม่มีอยู่ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ชาโลเล่นะครับพันธุ์ชาโลเล่ วัวนี้จะกินหญ้าดีกว่าวัวพื้นเมืองนะครับเหมือนกับไม่เหมือนกับ พันธุ์อื่นนะครับวัวนี้จะกินหญ้าดี แล้วก็ ลูกก็จะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ครับทีนี้ก็มีการเลี้ยงไก่บ้างนะฮะเลี้ยงไก่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไก่แจ้นะฮะที่เลี้ยงอยู่มีสองสายพันธุ์คือไก่ชนแล้วก็ไก่แจ้ไก่แจ้เราไปใช้ไว้เพื่อบริโภคนะเพื่อมีการมีงานอะไรขึ้นมาหรือแขกเรือมาที่มาบ้านแล้วก็ใช้ไก่เป็นอาหารในการเลี้ยงแขกโดยที่เราไม่ต้องซื้อ ประหยัดไปเยอะได้ขายอีกฮะขายอีก ก็ไม่พอขายทุกวันนี้ถ้าเราเลี้ยง ทุกวันนี้นะฮะไม่พอขายเพราะว่าชาวบ้านเขาจะมาซื้อเพราะไก่พื้นเมืองเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยกว่าไก่ที่เราเลี้ยงเป็นไก่พันธุ์เนื้อนะฮะครับสำหรับการเลี้ยงปลาของผมที่ในบ่อนี้ครับไว้เก็บไว้เพื่อบริโภคนะครับถ้าหากว่ามีเยอะแล้วก็เก็บเอาเราจับออกมาแล้วก็ไปขายนะฮะเก็บเงินให้กับขายให้กับลูกกับหลานในการที่ไปฝากออมสินเก็บไว้ออมไว้เพื่ออนาคตของลูกของหลานนะครับนี่ก็บางทีเราแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านบ้างนะฮะ มันมีเยอะพอเราจับไปก็ไปให้เพื่อนบ้าน หน่อยเพื่อนบ้านกับเมียก็แบ่งให้เรา ครับสำหรับต้นสักที่ปลูกไว้นี้นะฮะก็เมื่อก่อนก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับก็มาปรับปรุงเพื่อจะ รักษาสิ่งแวดล้อมไว้แล้วก็ ถ้าท่านเห็นอยู่ในเวลานี้ครับไม่ใช้สารเคมีเลยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะฮะก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจะใช้ขี้วัวปุ๋ยที่ผมหมักไว้ก็เอามาใช้ กับเกี่ยวกับเรื่องของต้นสักก็โตเร็วนะครับ3 ปีแค่3 ปีก็ซื้อว่าต้นมันใหญ่พอสมควรนะครับผม ครับการมาเป็นรับบทบาทอีกบทบาทหนึ่งคือการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิ่นที่ได้รับเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนของตำบลบ้านปิ่นมีโอกาสเข้ามารับใช้ชุมชนทั้งหมดมี10 หมู่บ้านด้วยกันของตำบลบ้านปิ่นนะครับมีโอกาสได้มาทำงานและสิ่งที่เราทำนอกเหนือจากการโครงสร้างพื้นฐานเรามีงานในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านเขาเรียกว่ากองทุนผู้ด้อยโอกาสตอนแรกไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวเราจัดผ้าป่าขึ้นมาเมื่อได้เงินประมาณ 30,000 40,000 บาทแล้วก็อบต.เราสมทบไปอีก 60,000 บาทไปช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสและคนที่อยู่ในชุมชนในสังคมนะครับและเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการชุมชนอีกนะทั้งอบต.เราก็สนับสนุนปีละ 100,000 บาทนะครับที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือ ให้สมาชิกออกค่าสมัครแค่200 บาทแต่ถ้าไปนอนโรงพยาบาลจะได้คืนละ100 บาทถ้าไปนอน2 คืนก็คุ้มแล้วนะครับถ้าหากว่าเสียชีวิตภายใน180 วันจะได้ 3,000 บาท หาก2 ปีจะได้เงิน 7,000 บาทกองทุนเดี๋ยวนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 500,000 บาทในธนาคารอยู่ นะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเพราะว่าคนในชนบทไม่มีสวัสดิการเบิกอะไรก็ไม่ได้แต่ทางอบต.เรามาคิดขึ้นแล้วก็อยากช่วยเหลือชุมชนโครงการนี้ยังจะมีต่อไปครับมีสมาชิกประมาณเกือบ 2,000 คนแล้วเดี๋ยวนี้ที่มาเป็นสมาชิกของสวัสดิการชุมชนในตำบลบ้านปิ่นเขา ครับ การที่สร้างศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาเพื่อเห็นความสำคัญของการศึกษาของเด็กเพราะว่าเด็ก ของบ้านปิ่นเรากระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆเราทำประชาคมหมู่บ้านว่าจะทำยังไงดีและประชาคมของหมู่บ้านก็บอกว่าเห็นชอบบอกว่าน่าจะมาสร้างที่อบต.พอเราได้ รับ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนแล้วก็มาเริ่มสร้างที่นี่แล้วก็มี ที่อบต.เราช่วยก็คือเรื่องค่ารถ อาหารกลางวันแล้วก็รถรับส่งไปกับอาหารฟรีตลอดครับที่อบต.นี้มีนมมีอะไรให้ฟรีทั้งหมดครับ ครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในสังคมของคนเราปัจจุบันนี้ผมอยากจะฝากไว้ให้เรา ที่จะดำเนินชีวิตในสังคมเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนการจะเป็นแบบอย่างที่ดีเราต้องก่อนที่เราจะสอนคนอื่นเราต้องสอนตัวเองซะก่อนนะครับสอนตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองดำเนินตามแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องเป็นแบบอย่างนะครับถ้าเราทำไม่ใช่ว่าเราพูดและคิด แล้วก็ไม่ทำสักทีแล้วก็เรื่องอย่างนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเราคิดได้ลงมือทำแล้วมันจะเกิดผลครับ